คือพี่ยอมตายได้เลยเพราะสิ่งเนี้ย ยกให้ส่วนหนังเป็นส่วนที่ดีที่สุด
เฮ้ยสวัสดีค่ะอุ้ยทำอะไรเนี่ยพี่ตูน ว่างๆ happy จังเลยทำไมชีวิต
ไม่พี่ดูหุ้นอยู่
อะไรดูหุ้นอะไร
มันกำลังดี
เออเดี๋ยวหุ้นช่วงนี้กลางตกเหรอ
ไม่กำลังดี เป็นหุ้นเอ่อชีคอสเมติก
อ๋อชีคอสเมติกเออไม่ใช่ชีล้มละลายไปแล้วเหรอ
อะไรขายอยู่
แต่จริงๆนะรองพื้นชีเนี่ย รู้ป่ะเวลาหนูไปดูแบบพวกห้าง Eve and Boy เนี่ย
อืม
หนูคิดถึงอะไรรู้ป่ะ
คิดถึงกูใช่ไหม
ไม่
เพราะไฟหน้าสวยๆของกูไง
เนื้อรองพื้นเหมือนขาหมู มันเหมือนขาหมู
ยังไงนะ
เอาลองเชื่อไหมล่ะ
งั้นสั่งมาเลย
อ่ะสั่งมาละ
มาไวมากคุณลึก
คือต้องบอกว่าขาหมูร้านพี่โคโค่เนี่ย มันดังมาก แล้วหนูสั่งมาเลยหนึ่งขา
งั้นขอถามคำหนึ่งคำถามประจำรายการ
เออเออ
คีโตไหม
คีโต้
งั้นฉันต้องชิมละ ขอชิมในส่วนของน้ำก่อนนะ
เออน้ำก่อนมา
พอดี
เออรสชาติรสชาติรสชาติเป็นไง
กลมกล่อม กลมกล่อมไม่หวานเกินไม่เปรี้ยวไป คือฉันไปวิ่งมาละ
อืม
แคลลดไปหกร้อยโลวันนี้ต้องเติมแคล
ว้าว วันนี้ก็ต้องเพิ่มอีกพันสอง
<laughs> จานนี้กี่แคลเนาะ
จานนี้แม่น้อยมาก
<laughs> เท่าไหร่
หมื่นสอง
<laughs> ขอผ่อนจ่ายได้ไหม
ผ่อนได้เลยนิด
ผ่อนจ่ายแคล
โอ้โห
อุ้ยขิงอุ้ยไม่กินแล้วอ่ะ
โอ้โอโอมอะไรกินเหอะ
เออกินกินกินด้วยกันสิโอ้ยกินกินแต่นาง เป็นอย่างนี้เรื่องราว
เอาไง ยังไง คือเขาบอกว่ามันจุยซี่มาก
อือหือ
มันละมุนลิ้น
อือหือยกให้ส่วนหนังเป็นส่วนที่ดีที่สุดของจานนี้เลย
เห็นไหม
พอลล่าเคียวคอลลาเจล
อืมมันคือคอลลาเจน
ออกมาคือสิ่งดีๆนะเนี่ย
ใช่สิ่งดีๆเหมือนอันนี้เลยซีมอสเจล
ใช่ไหม
คล้ายๆกัน แต่เป็นรสขาหมู
เฮ้ย
น้ำจิ้มเป็นไงหน้าตา
ขอดมก่อน
อ่ะดมก่อน
โอ้โห
ยังไง
เหมือนคนตบคนเก่งทำน้ำจิ้มอันเนี้ย
ใช่
มันดูแซ่บมากเลยอะ
คือต้องบอกว่าพี่โคโค่ความหลังเนี่ยเขาเป็นนักตบกับพี่มิก
<laughs> ตบอะไร
ตบหมู
ตบอ่อนตบตบหมู
<laughs> เออ
ขิงไม่ไหวว่ะคือพี่ยอมตายได้เลยเพราะสิ่งเนี้ย
อ่ะ หรอ
ก็ไม่ขนาดนั้น ไม่ยังไม่อยากตาย
นึกว่ายอมตายแล้วแค่เกย์
ขอคำใหญ่นิดนึงนะคะคุณผู้ชม
มา ว้าว
มาค่ะคือข้าวนิดเดียวเน้นเป็นอาหารกลับ
อืม อืม
หนึ่งสิ่งคืออะไรปาพี่อยากเป็นคนต่างจังหวัด
อืม
และสิ่งนี้ทำให้พี่นึกถึงต่างจังหวัดเพราะขาหมูในกรุงเทพส่วนมากน้ำจะใสๆแล้วก็
อืม อืม
เนื้อจะแบบไม่ยุ่ยขนาดนี้นะเนื้อมันจะแบบแน่นๆแต่เนี้ยเนื้อยุ่ยแล้วก็
อืม อืม
นุ่มละลายในปาก
ใช่
มันเป็นไปได้ไงวะ แล้วขาหมูไม่เหม็นเลย
ใช่ ปกติมันจะเหม็นแบบ
มันจะมีกลิ่น
กลิ่นสาบๆเนาะ
อืม